แบงค์วงแคลชแฟนคลับกรี๊ดดีใจเจ้าตัวลงภาพแหวนที่นิ้วนางข้างซ้าย พร้อมแคปชั่นหวาน นานาไลบีนาเปิดวาร์ปสาวหวานใจ แฟนคลับนะคะเห็นภาพแล้วกรี๊ดดังๆ กดไลค์รัวๆเลยค่ะ หลังนักร้องเสียงดีแบงค์วงแคลชนะคะ หรือว่าแบงค์ปรีติบารมีอนันต์นะคะ ได้ลงภาพแหวนเพชรวงน่ารัก อยู่บนนิ้วนางข้างซ้าย และก็มาพร้อมกับแคปชั่นที่หวานเหลือเกินว่าแหวนวงหนึ่งที่ผมทำไว้เผื่อจะใส่ให้ใครสักคนหนึ่งพร้อมกับปิดแฮชแท็กว่าเพียงความทรงจำ จากนั้นนานาไรบีนานะคะก็ได้เข้ามาแสดงความยินดี พร้อมกับเปิดวาร์ปสาวสวยผู้คว้าหัวใจของแบงค์ไปครองนะคะ นานาเนี่ยก็ได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า Follow อยู่คนเดียวเลยนะ ยินดีด้วยเพื่อน และเมื่อไปดูใน อินสตาแกรม ของแบงค์วงแคลชนะคะ ถึงกับร้องว้าว เพราะว่าเจ้าตัวกด Follow ตามอยู่คนเดียวจริงๆค่ะ สาวหวานคนนั้นก็คือกุ๊กกิ๊กมรกตพูนผล สวยน่ารักมากๆค่ะ แฟนคลับเนี่ยก็เข้ามาแสดงความยินดีกันยกใหญ่ พร้อมกับตั้งคำถามว่านี่ไม่ใช่เป็นการโปรโมทเพลงใช่ไหมคะ